สวัสดีค่ะ 안녕하세요 พบกับบอกเล่าเกาหลีอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สามสิบสาม แล้วค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนคำกริยาแล้วก็คำคุณศัพท์ให้กลายเป็นคำนามกันค่ะ เอ่อ ในภาษาไทยเราเนี่ยเราก็มีวิธีเปลี่ยนคำกริยาแล้วก็คำคุณศัพท์ให้เป็นคำนามเช่นเดียวกัน นั่นก็คือการเติมคำว่าการเข้าไปข้างหน้าสำหรับคำกริยา แล้วก็เติมคำว่าความเข้าไปข้างหน้าสำหรับคำคุณศัพท์ถูกไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น กิน ซึ่งเป็นคำกริยาพอเปลี่ยนเป็นคำนามเราก็จะพูดว่าการกินถูกไหมคะ คำว่าตั้งใจซึ่งเป็นคำคุณศัพท์ เมื่อเราต้องการเปลี่ยนให้เป็นคำนาม เราก็ใส่คำว่าความเข้าไปกลายเป็นความตั้งใจแบบนี้นะคะ ในภาษาเกาหลีเนี่ยเขาก็มีวิธีการเติมคำเพื่อทำให้คำกริยาแล้วก็คำคุณศัพท์กลายเป็นคำนามเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเขาจะเอาไปเติมต่อท้ายค่ะ ไม่ได้เติมไว้ข้างหน้าเหมือนคำภาษาไทยนะคะ โดยคำที่เอามาเติมต่อท้ายเพื่อทำให้เป็นคำนามเนี่ยจะมีอยู่สามคำด้วยกันค่ะ นั่นก็คือคำว่า คี คำว่าคอด และคำว่าอึมนะคะ ใช้ในสถานการณ์แบบไหนบ้าง ต่างกันยังไง จะอธิบายให้ฟังทีละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือคำว่าคี คำว่ากีเนี่ยวิธีใช้ง่ายมากๆค่ะ ก็แค่เติมเข้าไปหลังคำกริยาแล้วก็คำคุณศัพท์ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คาตาที่แปลว่าไปนะคะ ก็จะกลายเป็นคากี กลายเป็นการไปนะคะ มอกตาแปลว่ากิน ก็กลายเป็นมอกกี การกินนะคะ ซารังฮาตะ ก็กลายเป็นซารังฮากินะคะ ก็คือความรักนะคะ เอ่อ คือตะ ซึ่งแปลว่าใหญ่นะคะ ก็กลายเป็นคือกิ ก็กลายเป็นความใหญ่หรือว่าขนาดนั่นเองนะคะ ซึ่งการทำให้เอ่อคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์กลายเป็นคำนามด้วยการเติมคำว่ากีเนี่ย จะใช้ในกรณีที่เป็นการบอกความรู้สึกนะคะ บอกสิ่งที่เราคาดหวัง หรือว่าเป็นกฎในไวยากรณ์นั้นๆอยู่แล้วนะคะ เป็นการเน้นที่การกระทำนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 한국어 배우기가 어려워요. 한국어 배우기가 어려워요. การเรียนภาษาเกาหลีนั้นยากนะคะ เอ่อ 빨리 회복하시기 바랍니다. 빨리 회복하시기 바랍니다. ก็แปลว่าขอให้หายดีเร็วๆนะคะ 어제 비가 왔기 때문에 집에 있었어요. 어제 비가 왔기 때문에 집에 있었어요. เมื่อวานฝนตกก็เลยอยู่บ้านนะคะ ใช้ในรูปอดีตก็ได้ด้วย ทีนี้มาดูคำที่สองนะคะ ก็คือคำว่า 것 คำนี้เนี่ยจะใช้ยุ่งยากกว่านิดนึงค่ะ ถ้าใช้กับคำกริยาเนี่ยสิ่งที่จะต้องระวังก็คือเรื่องเวลาค่ะ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ใน ทั้งรูปอดีต รูปปัจจุบัน แล้วก็รูปอนาคตด้วยนะคะ หลักก็คือถ้าเป็นอดีตเนี่ยจะเป็นนีอึนหรือว่าอึนกอตนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ใส่นีอึนเข้าไปเลย ถ้ามีตัวสะกดก็เป็นอึนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคาตาก็กลายเป็นคันกอด คันกอดไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะมอกตาก็เป็นมอกกึนกอด มอกกึนกอดเพราะว่ามีตัวสะกดถูกไหมคะ ถ้าเป็นรูปปัจจุบันนะคะจะเป็นนึนกอดโดยไม่สนว่าจะมีหรือไม่มีตัวสะกดก็ตามนะคะ คาตาก็เป็นขานึนกอด มอกตาก็เป็นมอกนึนกอดแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นรูปอนาคตนะคะจะเป็นรีอึลหรือว่าอึลกอดนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ใส่รีอึลเข้าไปเลย ถ้ามีตัวสะกดก็เป็นอึลกอดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคาตาก็เป็นคาลกอด มอกตาก็เป็นมอกกึลกอดแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นคำคุณศัพท์เนี่ยจะต้องเป็นนีอึนหรือว่าอึนกอดค่ะ ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะก็นีอึนกอด เช่นเยปปึตะก็กลายเป็นเยปปึนกอดความสวยนะคะ ถ้ามีตัวสะกดก็อึนกอดยกตัวอย่างเช่นชดทาที่แปลว่าดีก็กลายเป็นโชอึนกอดโชอึนกอดสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็มีข้อที่จะต้องสังเกตอีกนิดนึงนั่นก็คือสำหรับคำที่สะกดด้วยตัวพีอึบเนี่ยจะต้องตัดตัวสะกดพีอึบออกนะคะ แล้วก็เติมคำว่าอุนเข้าไปแทนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นแมปตาที่แปลว่าเผ็ดนะคะ ก็จะกลายเป็นแมอุนกอด แมอุนกอดตัดตัดพีอึบออกแล้วก็เติมคำว่าอุนเข้าไปนะคะ ก็แปลว่าสิ่งที่เผ็ดแบบนี้เป็นต้นนะคะสำหรับการเปลี่ยนคำกริยาแล้วก็คำคุณศัพท์ด้วยคำว่ากอดเนี่ยจะใช้พูดถึงความจริงนะคะ หรือว่าพูดถึงเรื่องราวอะไรสักอย่างยกตัวอย่างเช่น 나의 꿈은 선생님이 되는 것이다. 나의 꿈은 선생님이 되는 것이다. ความฝันของฉันก็คือการได้เป็นครูนะคะ 소금을 많이 먹는 것은 건강에 안 좋아요. 소금을 많이 먹는 것은 건강에 안 좋아요. นะคะ การกินเกลือเยอะๆเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ 오늘 내가 해야 할 것이 많아요. 오늘 내가 해야 할 것이 많아요. วันนี้มีฉันมีเรื่องที่จะต้องทำเยอะนะคะ เอ่อมาดูข้อที่สามกันค่ะ นั่นก็คือคำว่าอึมนะคะคำว่าอึมเนี่ยก็เช่นเดียวกันค่ะ ใช้ได้ทั้งคำกริยาแล้วก็คำคุณศัพท์ ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็ใส่ตัวสะกดมีอึมเข้าไปเลย ยกตัวอย่างเช่น คาตา นะคะ ก็กลายเป็นคำ แต่ว่าถ้ามีตัวสะกดนะคะ ก็เติมคำว่าอึมเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น อิตตะที่แปลว่ามี ก็กลายเป็นอิซึม อิซึม นะคะ การเติมคำว่าอึมเนี่ยจะใช้ในการพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าพูดถึงสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น 뭐니뭐니 해도 노력함이 제일이다. 뭐니 뭐니 해도 노력함이 제일이다. ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ความพยายามก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ 그는 환경보호의 중요함을 주장했다. 그는 환경보호의 중요함을 주장했다. เขายืนยันถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ 이 영화는 재미있음이 분명하다. 이 영화는 재미있음이 분명하다. ชัดเจนว่าหนังเรื่องนี้สนุกแน่ๆนะคะ เอาละค่ะ สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ค่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็นไวยากรณ์ที่ไม่ยากใช่ไหมคะ แต่ว่าก็มีข้อที่เราต้องสังเกตแล้วก็ต้องจำเยอะเลย บางครั้งก็ยังมีเรื่องของเวลาอดีตปัจจุบันอนาคตเข้ามาเกี่ยวอีก หัดใช้บ่อยๆนะคะ เอ่อ จะใช้ให้จะใช้ได้คล่องมากขึ้น แล้วก็ถูกต้องมากขึ้นค่ะ ผิดนิดผิดหน่อยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อย่าลืมจำไปใช้กันดูนะคะ เอ่อ แล้วก็สงสัยตรงไหนหรือว่าอยากให้พูดถึงไวยากรณ์ตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เอ่อ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ